อัญมณีไทย ศัพท์เฉพาะวงการอัญมณี ศัพท์เฉพาะในวงการอัญมณีมีอยู่สองอย่างหลักๆ คือ ศัพท์มาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม หรือศัพท์บัญญัติอัญมณี และศัพท์ในวงการตลาด ศัพท์บัญญัติอัญมณีแบ่งกลุ่มตามเอกสาร Color Encyclopedia of Gemstones ที่แต่งโดย Joel E. Arem เป็นหลัก ส่วนชื่อแร่และชื่อหินนั้นใช้ตามเอกสารทางวิชาแร่ โดยการจัดหมวดหมู่ของอัญมณีเป็นกลุ่ม ประเภท และชนิด กลุ่มคือ อัญมณีประเภทต่างๆ ที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันทางด้านส่วนประกอบทางเคมี และโครงสร้างผลึก เช่น กลุ่มเฟลสปาร์ ประเภทคือ อัญมณีที่มีส่วนประกอบทางเคมีที่แน่นอน ซึ่งอาจเปลี่ยนได้ในวงจำกัด อัญมณีแต่ละประเภทจะมีคุณสมบัติต่างๆ เป็นลักษณะเฉพาะตัว เช่น เพชร คอรันดัม เพทาย ทัวมาลีน เป็นต้น ชนิดคือ อัญมณีแต่ละประเภทที่มีคุณสมบัติหรือส่วนประกอบทางเคมีแปรเปลี่ยนแตกต่างกัน โดยปกติจะแตกต่างกันในเรื่องสี ความโปร่งใส หรือปรากฏการณ์ เช่น ทับทิม และแซฟไฟร์ เป็นต้น ส่วนศัพท์ที่ใช้กันในวงการตลาดอัญมณีนั้น เช่น น้ำ หมายถึงความเงางาม และการหักเหของแสงของอัญมณี หากมีความเงางาม และการหักเหของแสงที่ถูกต้องตามหลัก ก็จะเรียกว่า น้ำงาม ไฟ หมายถึงการเพิ่มความเงางาม ขณะที่อัญมณีโดนแสง แลดูมีน้ำหนัก มีความเงางาม หุงหรือเผา มีความหมายคล้ายกัน คือการนำเอาพลอยมาเพิ่มเกรดหรือคุณภาพ เช่น เมื่อนำพลอยเกรด B มาเผา ก็จะได้พลอยเกรด B บวก มลทิน คืออัญมณีที่มีตำหนิ หรือมีคุณสมบัติไม่ครบถ้วนตามลักษณะของอัญมณีชนิดนั้น และกะรัตหมายถึงน้ำหนักของเพชรและพลอย 1 กะรัตมีน้ำหนักเท่ากับ 200 มิลลิกรัม